คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ สรานรมเรดิโอ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน เชื่อมไทยสู่โลก เชื่อมโลกสู่ไทย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ผมอัครวัฒน์เฮาราครับ
ค่ะเราสองคนนะคะยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะรายการที่จะพาทุกๆท่านค่ะไปทำความรู้จักและคุ้นเคยกับบทบาทการทำงานของกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะคะหรือ Thailand International Cooperation Agency ที่เราเรียกกันสั้นๆว่า TICA นะคะรายการของเราค่ะสามารถรับฟังและรับชมได้สามช่องทางค่ะช่องทางที่หนึ่งค่ะรับฟังนะคะทางสถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะตอนนี้เราออกอากาศเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีทุกๆวันจันทร์นะคะค่ะช่องทางที่สองทางไหนคะน้องสน
ช่องทางที่สองได้ทาง Facebook Page นะครับผม TICA Corporation และสรันรมเรดิโอครับ
ค่ะส่วนช่องทางที่สามค่ะท่านสามารถรับฟังนะคะได้ทางพอดแคสต์ค่ะไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast นะคะเพียงแค่ทุกๆท่านค่ะค้นหาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกก็คือชื่อเดียวกับรายการของเราเนาะค่ะท่านก็จะสามารถรับฟังเราได้ทุกๆตอนเลยนะคะรวมทั้งตอนที่เราสองคนกำลังพูดคุยกันในตอนนี้ด้วยนะคะค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่กับมิสเตอร์ขยะกำพร้าค่ะเราอยู่กับน้องสนมิสเตอร์ขยะกำพร้าของ
ครับผม ครับผม
TICA นะคะ
ครับ
ก็เราก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของกิจกรรมที่เราเพิ่งดำเนินกิจกรรมไปเมื่อวัน
วันเสาร์ที่
วัน
ยี่สิบห้าพฤศจิกายนครับผม
ค่ะ ค่ะในวันนั้นเราให้ความมีมีความสำคัญอย่างไรบ้างในการที่เราทำกิจกรรมจิตอาสาในวันนั้นค่ะค่ะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนิดนึงค่ะค่ะ
ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านครั้งที่
ค่ะ
สิบสาม นะครับผมซึ่งมีท่านอธิบดีกรมความร่วมมือระหว่างประเทศนางวิรัตเจริญโตเป็นประธานนะครับผม
อืม ค่ะ
และยิ่งไปกว่านั้นเป็นยังมีกิจกรรมพิเศษนะครับผม ซึ่งเป็นกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์
อืม
เฉลิมพระเกียรติเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ครับผม เพื่อเป็นการร่วมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
ค่ะ
ครับ
ทางเราก็เลยมีทั้งจิตอาสาเป็นทั้งจิตอาสาด้วยแล้วก็ทำในเรื่องของโครงการส่งขยะกำพร้ากลับบ้านด้วย
ครับผม ใช่ครับ
นะคะเป็นครั้งที่สิบสามเนาะสองหลักละ
สิบสามแล้วครับผม ครับ
นี่นอกจากท่านอธิบดีแล้วเนี่ยยังมีใครเข้าร่วมกิจกรรมกับเราอีกคะ
ในครั้งนี้ยังมีท่าน ท่านรองอธิบดีนะครับผมท่าน
อืม
นางอรุณีฮามนะครับผม แล้วก็มีเลขานุการกรมครับผมคือพี่
ค่ะ ค่ะ
นางสาวพินศรีดุรงคธรรมนะครับผม
ค่ะ
และผอ.กองส่งเสริมและประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ นางสาวชิชนกมาลยวงศ์
ค่ะ
ครับผม
ก็นอกจากนี้ก็ยังมีจิตอาสาเนาะ
ครับผม
ครั้งนี้นี่เป็นการที่เราจัดเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นกิจกรรมจิตอาสาถวายเอ่อถวายเขาเรียกว่าบำเพ็ญสาธารณประโยชน์เนี่ยก็เลยมี น้องๆที่เข้ามาร่วมกิจกรรมเยอะเลยมาทุกๆกองเลยใช่ไหมคะ
ครับผม มาทุกกองเลยครับรอบนี้ครับผม
ค่ะ ไม่โอ้ไม่ว่าจะเป็นทั้งกองส่งเสริมกองความร่วมมือกองทุนก็มากันหมดที่สำคัญน้องเอย่าก็มาด้วยโอ้
ครับผม เนาะใช่อ๋อ เอย่าก็มาด้วยครั้งนี้ครับผมใช่ครับ
ค่ะก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกับเราแล้วก็วันนั้นพวกเราทุกคนก็ใส่เสื้อสีเหลืองก็คือเสื้อใครใครมีสีเหลืองแบบไหนก็สามารถใส่ได้ทั้งคอปกหรือว่าอาจจะเป็นคอกลมแบบเราสองคนเนี่ยนะคะค่ะนอกจากจิตอาสาเรามาแล้วก็เครือข่ายสำคัญของเราก็คือ
ครับผม ครับผม ครับผม
เอ็น สิบห้าเทคโนโลยีที่ที่มาร่วมกิจกรรมทุกครั้งแล้วก็อีกสองบริษัทคืออะไรคะ
ครับผม จะเป็น อ่า Wake Up Waste และ พี แอล เอ Plus ครับผม
ค่ะก็รวมเป็นสามบริษัทที่มาร่วมทำกิจกรรมในครั้งนี้นะคะสำหรับกิจกรรมส่งขยะกำพร้ากลับบ้านครั้งนี้ค่ะน้องสนเล่าให้เราฟังนิดนึงค่ะว่าเป็นลักษณะการจัดกิจกรรมเป็นแบบไหนเพราะบางคนอาจจะสงสงสัยว่าเอ๊ะการจัดกิจกรรมแบบ
ครับผม
Drive Thru เป็นยังไงเล่าให้เราฟังหน่อยค่ะว่าต้องทำยังไงบ้างค่ะ
ครับผม ก็คือแบบ อันแบบได้ทรูเลยง่ายๆเลยครับผม สมมุติว่าคุณอยากจะมาส่ง
อืม
ขับรถมาเทียบ
ปื๊ด
ปรื๊อ ขับมา
เปิดไฟฉุกเฉินก่อนตึ๊ดตึ๊ด
ขับมาเทียบนะครับผม เทียบที่รถสิบล้อที่เราจอดอยู่ แล้วก็ก็จะมีจิตอาสามาเปิดท้ายรถของท่านนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็นำขยะทุกอย่างลงจากรถแค่นั้น
อืม
แล้วก็ปิดประตู แล้วก็ท่านก็สามารถออกไปได้เลย
โอ้
ใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีครับ
ใช่ ใช่แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่ไม่ต้องให้ชื่อกับเบอร์โทรแล้วเนาะเพราะว่าเราก็นับเป็นจำนวนคันรถเอาว่าในในแต่ละครั้งที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยมีรถมาทั้งหมดกี่คันมีขยะประมาณกี่กิโลค่ะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับผม
แล้วในครั้งที่สิบสามเนี่ยค่ะมีรถมาร่วมกิจกรรมเราทั้งหมดกี่คันคะ
หนึ่งร้อยสามสิบแปด คันครับผม
โอ้หนึ่งร้อยสามสิบแปดคันแล้วขยะรวมทั้งหมดกี่กิโล
รวมทั้งหมด อ่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลครับพี่
สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ กิโลสาม สามตันโอ้ก็ถือว่าเยอะมากเลยนะ
สามตัน สามตันเจ็ดถือว่าเยอะครับผม ครับ เกือบสี่
ขยะนี่ก็คือจะเป็นขยะจากประชาชนที่มาร่วมกิจกรรมด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เป็นขยะจากครอบครัวของพวกเราชาวไทก้านะคะแล้วนอกจากนี้ยังมีขยะจากที่ไหนอีกคะ
ครับผม ใช่ครับผม จากธปสนะครับผม
ค่ะ
ที่มาร่วมกับเราที่พี่ยุกล่าวไปแล้ว แล้วก็มีจากไปรษณีย์นะครับผมแล้วก็จากกล
ค่ะมีไปรษณีย์ไทย
ต.ใช่ครับผม
ค่ะ โอ้ของของทางธปสนี่ก็ประมาณสองตันกว่าใช่ไหมคะค่ะทีนี้พี่ยูก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของธปสค่ะว่า
สองตันกว่า ใช่ครับผม ครับผม
ที่ธปสเนี่ยเนื่องจากในหน่วยงานราชการที่อยู่ภายใต้ศูนย์ราชการเนี่ยค่ะมันมีทั้งหมดประมาณเกือบสี่สิบหน่วยงาน
ครับ
ค่ะอันนี้รวมทั้งตึก A ตึก B ด้วยนะ
อ๋อ ครับผม
ก็คือรวมทั้งที่ ดี เอส ไอ ศาลปกครองที่อยู่ด้านหน้าด้วยเนี่ยประมาณ
อ๋อโอเคครับ
รวมแล้วประมาณสี่สิบหน่วยงานเนี่ย
ครับผม
ในหนึ่งเดือนเนี่ยค่ะธปสจะมีขยะทั้งหมดอยู่สองร้อยสี่สิบตัน
ว้าว
โอ้โหถือว่าเป็นจำนวนที่เยอะมากเลยพี่ก็ได้ถามเขาว่าเอ๊ะแล้วขยะพวกนี้ได้มีการมีการคัดแยกขยะอะไรยังไงบ้างเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่แล้วแม่บ้านที่อยู่ในหน่วยงานราชการต่างๆเนี่ยก็จะมีการคัดแยกขยะบางส่วนไปแล้วก็อาจจะเอาไปขายให้ซาเล้งหรือเอาไปขายให้กับบริษัทที่รับซื้อของเก่า
เยอะมากครับผม ครับผม อ๋อ ครับผม
แล้วก็ส่วนในขยะที่เขาไม่ใช้แล้วหรือว่าไม่สามารถขายได้ที่เราเรียกกันว่าขยะกำพร้าเนี่ย
ครับผม
จากเดิมสมัยก่อนเนี่ยก็คือจะให้เขาเหมือนกับว่ายกให้กับทางเขตหลักสี่สำนักงานเขตหลักสี่ค่ะเอาไปบริหารจัดการก็คือเอาไป
อือฮึ
จัดการทำลายโดยวิธีการฝังกลบ
ทำลาย ครับผม
ค่ะ ทีนี้พอเริ่มอย่างครั้งที่ สิบสอง เนาะที่เขาได้เริ่มเข้ามาเริ่มกิจกรรมกับเราก็ก็เริ่มที่จะมีขยะบางส่วนที่เขาสามารถที่เห็นว่าคนที่จะนำไปเป็นขยะกำพร้าเนี่ยก็ได้แบ่งบางส่วนเนี่ยเอามาเข้ามาร่วมบริจาคกับเรานะคะ
ครับผมอ่าได้เริ่มเข้ามาร่วม ครับผม
อย่างครั้งนี้เนี่ยที่เอามาส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งล้อรถ
อา มีล้อรถด้วยครับผม
อ่ามีมียางรถเนาะเขาเรียกว่ายางรถค่ะ
มียางรถยางรถครับผม
แล้วก็มีพรมปะคะ
มีพรม พรมที่เป็นพลาสติกพรมที่น่าจะปูในห้องประชุมครับผมครับผม
อ่า ค่ะที่ศูนย์ราชการของเรานี่ตอนนี้นี่สถานะของงบประมาณของเราเป็นยังไงบ้างคะ
อ่า มียอดเงินคงเหลือตอนนี้นะครับผม ก็เหลืออยู่ที่ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทนะครับผมซึ่งครั้งก่อนเนี่ยจะเหลืออยู่ที่
ค่ะ
เก้าพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท รวมกับ
อืม
ค่าบริจาคครั้งนี้ด้วยที่ สองพันสามร้อยสิบ บาท แล้วก็หักค่ารถ ค่ากินของ อ่า จิตอาสาค่าเบี้ยเลี้ยง
ค่าเบี้ยเลี้ยงของ ค่าค่าค่ากินจิตอาสาคือเราเราเราออกกันเองถูกปะ
อา อ๋อ เราเราขอขออภัยครับ <chuckles> ครับผม <laughs> เราไม่ได้เอาจากกองทุนนะครับ <chuckles> ครับผม
เราเราไม่ได้เอาจากกองทุนนะคะทุกท่านค่ะ ค่ะก็จะมีค่ารถบรรทุกเนาะค่าเช่าค่ะ
คือเป็น ค่ารถบรรทุก ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ค่า
เบี้ยเลี้ยงคนงาน
เบี้ยเลี้ยงคนงานของเขาด้วยครับผม
ค่ะ แล้วก็มีค่าน้ำดื่มที่แบบเราเราเราเตรียมไปไม่พอเนี่ยทางเขาก็จัดน้ำดื่มของเขามาเองด้วยค่ะ
ครับ ครับผม
ตอนนี้เบ็ดเสร็จแล้วก็จะเหลือเงินอยู่ หกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด บาทอย่างที่น้องสนบอกแต่เงินนี้ไม่ได้อยู่ที่เราสองคนใช่ไหม
ครับผม ครับผม ไม่ได้อยู่ที่เราครับ
เงินเนี้ยก็จะอยู่ที่พี่สมบูรณ์เนาะเขาก็จะมีกองทุนของในแต่ละจุดที่จะใช้ในการแบบเป็นค่าใช้จ่ายที่
ครับผม
ที่ที่เรียกว่าหนักมากๆเลยก็คือค่าเช่ารถกับค่าน้ำมันเนี่ยแหละค่ะ
ครับผม ใช่ครับผม ครับ
ก็เงินตรงนี้ก็จะไปช่วยสนับสนุนให้กิจกรรมในการที่เรียกว่าส่งเสริมในเรื่องของการแยกขยะบริหารจัดการขยะเนี่ยก็จะได้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ครับผม
ก็เกิดความยั่งยืนได้เนาะเราก็จะได้มีเขาเรียกว่าต่อยอดลมหายใจของเรา
ครับ ต่อยอดไปเรื่อย ๆใช่ครับผม
ค่ะเพราะว่าเงินเป็นตัวขับเคลื่อนในการทำกิจกรรมด้วยเช่นเดียวกันนะคะค่ะนอกจากนี้ค่ะพี่ยุอยากให้น้องสนเล่าเปรียบเทียบให้เราฟังนิดหนึ่งค่ะตั้งแต่เราจัดขยะกำพร้าครั้งที่หนึ่งมาจนถึงปัจจุบันค่ะพัฒนาการมันเป็นยังไงบ้างและครั้งนี้เนี่ยปริมาณขยะของเราถือว่าสูงที่สุดหรือเปล่าค่ะเชิญเลยค่ะ
ต้องครับผม ครับผม ก็พัฒนาการอย่างแรกที่ผมเห็นก็คือ อ้อ อย่างแรกที่เราเห็นกันได้ชัดเจน ก็คือการแยกขยะ
ค่ะ
แยกขยะที่ชัดเจนมากขึ้น
อืม
ถุงที่ใส ๆ เริ่มเห็นมากขึ้น
มากขึ้นใช
ครับผม
่
บาง บ ขยะบาง บางอย่างเนี่ยเราเห็นปุ๊บ โอ้โฮ มัน มัน มันสะอาดมาก ๆ มันสะอาดจนเราไม่คิดว่านี่คือขยะ
ใช่
<chuckles> เราคิดว่าเราเก็บ
มีมีคนนึงเนาะที่เขาเอาถุงพลาสติกอะค่ะที่ได้มาจากห้างมาพับ
อาแล้วก็พับ ครับ
พับอย่างสะอาดพับอย่างดีสวยงามเป็นพับเป็นสามเหลี่ยมด้วยนะเดี๋ยวเราจะอินเสิร์ตรูปให้ดู
ครับผมจริงๆ
แล้ว
สามารถนำไปใช้ต่อได้เลยนะ แต่เขามา
ใช่แต่เขาเอามาทิ้ง
ครับผม
แล้วเราก็บอกว่า
<chuckles>
เราขอได้ไหมเพราะเราจะได้มาเก็บขยะกำพร้าที่กรมของเราที่เรารวบรวมกันไว้อะค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
อันนี้ก็เราก็เลยบอกว่าเออเอามาใช้งานต่อได้ซึ่งจริงถือว่าไม่ใช่ขยะกำพร้านะถ้าอย่างเงี้ยเพราะมันสามารถเอามา reuse มาใช้ต่อได้ค่ะอ่ะ
ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่ ร Reuse ใหม่ได้ครับผม ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ อ่า การแยกขยะหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เหมือนมากลับมาดูที่กรมด้วยขยะ
ค่ะ อืม
ขยะที่เราได้มาผมลองสังเกตดูแล้วว่าจากครั้งที่หนึ่งครั้งนี้คือต่างกันมาก
อ่าต่างยังไง
เราเราจะเราจะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าครั้งครั้งแรกๆอ่ะเราจะเห็นขยะที่มันจะมีหลายขยะหลายตัวที่มันไม่ใช่ขยะกำพร้า
อืม
แต่มันก็จะมารวมอยู่ในในถังขยะกำพร้าอยู่ดี
ใช่
แต่มาตอนนี้ก็เริ่มกลายเป็นถังขยะกำพร้าแบบเต็มตัวแล้วครับก็คือมีแต่เฉพาะขยะกำพร้าจริง
อืม ใช่ แล้วก็เราก็ยังมีถุงถุงที่เก็บเศษขยะกำพร้าที่ในห้องครัวด้วย ถูกไหมคะ
ๆใช่ครับผม
ก็คือหลังจากที่ทานข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเรามีถุงพลาสติกที่ใส่อาหาร หรือจะมีกล่องโฟม หรือกล่องพลาสติก
ครับผม
ที่บรรจุอาหารแล้วก็ล้างล้างล้างแล้วก็วางให้มันตากให้แห้ง
ครับผม
แล้วก็ทิ้งอยู่ในถุงขยะกำพร้าที่ที่อยู่ในห้องครัวในของกรมเรา
ครับผม
อันนี้ก็เอามารวม
ครับ
เป็นขยะกำพร้าของกรมด้วยนะคะค่ะ
อันนี้ไอถุงที่เก็บเนี่ยก็คือผมลองเดินดูแล้วมีมีหลายที่มากนะครับทั้งทั้งในแต่ละกองเนี่ยบางทีวันก่อนผมลองเดินไปที่กองส่วนงานอำนวยสิทธิ์เขาจะมีกล่องกล่องเล็กๆของเขาเขียนว่าขยะกำพร้าทุกคนก็จะมาหย่อนมาหย่อนมาหย่อนอย่างนี้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ เออ โอ้โห เดี๋ยวต้องตามไปเก็บภาพด้วยค่ะ
ครับผม
อ่า แล้วก็นอกจากนี้กองทุนก็น่าจะมีการแยกขยะเหมือนกันค่ะ
<chuckles> ครับผมมีมีการแยกขยะครับผม
แต่ละกองก็เริ่มเริ่มเห็นความสำคัญเนาะ
ครับผม
แล้วก็แม่บ้านก็จะช่วยด้วยนะคะว่าอันนี้เป็นขยะกำพร้าแม่บ้านก็สามารถที่จะเอามาช่วยช่วยเราในการเอ่อมารวมกล่องทิ้งด้วยกัน
ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ยาก็ยังมี
ยาก็ยังมีครับผมแล้วก็ยังมีถ่านอัลคาไลน์ที่เป็นถ่านไฟฉายก็ยังมาฝากทิ้งได้ครับผม
ค่ะ ใช่ ค่ะ แล้วก็บางคนก็แยกหลอดดูดด้วยเนาะ
ครับ อา ครับผม
ใช่ แล้วก็ยังมีพี่ที่มาด้วยรถแท็กซี่
อ๋อ ครับผมคนเดิมคนเดิมครับผม
คนเดิมยังมาคนเดิมแล้วก็ยังจำได้เอ้าพี่เข้ามาแล้วก็ด้วยความดีใจ แล้วก็คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มาก็ยังมาบริจาคเหมือนเดิมค่ะ
ครับผม ก็ยังมาครับผม
และที่สำคัญน้องหมา <chuckles>
น้องหมาของเพื่อนของพี่ยุก็มาเหมือนเดิมก็มาเหมือนเดิม
ก็มาด้วยคราวนี้มาช้าไปนิดนึง
ครับผมอะ
ก็นั่งรอตั้งนาน เอ๊ะทำไมยังไม่มาสักที อ๋อ เกือบจะหมดเวลาละ โอ้ นึกว่าจะไม่เจอน้องหมาของเราแล้ว น้องน่ารักมากเลยนะคะ
ครับผม
แล้วก็แบบชอบพ่นน้ำลาย เขาเรียกว่ามันหายใจแรงไงน้ำลายเลยกระเด็นออกมา
<chuckles> หายใจแรง
อะไรอย่างงี้ ค่ะ นอกจากนี้นี่ก็ยังมีขยะของในส่วนของภาคประชาชนที่เอามาเนี่ย การจัดการก็เริ่มดีขึ้นใช่ไหมคะ
ดีขึ้น ดีดีขึ้นมากๆเลยครับผมคือ
อืม
สามารถ เราสามารถจับแล้วเรารู้ได้เลยว่า เอ้ย จับปุ๊บ ตรงนี้ไปที่ Wake Up Waste หรือ พี ไอ เอ Plus
ค่ะ ค่ะ
พอจับปุ๊บรู้เลยว่าต้องเป็นขยะกำพร้า
ใช่
ครับผม
คราวนี้จิตอาสาเรามาช่วยงานกันเยอะมาก
เยอะมากครับผม
<chuckles> แทบจะช่วงเขาเรียกว่าช่วงสองชั่วโมงแรกนี้พี่แทบจะยังไม่ได้จับเลยเพราะมีน้องๆในแต่ละกองมาช่วยเพราะทุกคนพร้อมใจกันมาช่วยเป็นจิตอาสาในการจัดการในเรื่องของขยะกำพร้าในครั้งนี้นะคะ
ครับผม ครับผม
แต่ช่วงที่พีคที่สุดคือตอนช่วงเวลากี่โมงนะคะน้องสน
ช่วงก่อนเลิกครับผม
ประมาณ สิบเอ็ดโมงเนาะสิบเอ็ดโมงครึ่งหรือไง
อืมครับผมสิบเอ็ดโมงสิบเอ็ดโมงครึ่ง ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่ง ไปจนถึง สิบสอง ครับผม คือ
ค่ะ
ตอนนั้นจะมาไม่หยุด มา มาทุกนาทีครับผม
ใช่ รถจะมาเยอะมากเลยอ่ะ
มาจอด มาจอดรอ
อืม ถือ ถือว่าแบบเป็นช่วงที่เขาเรียกว่ายอดพีคที่สุดเลยคือช่วงนั้นค่ะ
ยอดพีกใช่ครับผม
แต่การ การจัดการของทาง ทาง ทางเราเองเนี่ยก็เริ่มเข้า เข้ารูปเข้า เข้ารอยมากยิ่งขึ้นเหมือนกันเนาะ
ครับผม ครับผม
ทุกคนก็จะเริ่มรู้ว่าพอขยะแบบนี้มา เอาวางไว้ตรงไหน อ่ะ เฮ้ย ขยะกระดาษ เอากองตรงนี้นะ
ครับผม
จากสมัยเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ทำหน้าที่โยนอย่างเดียว
ครับ
ตอนนี้ก็เริ่มทุกคนก็เริ่มรู้ว่าขยะแบบไหนที่ต้องเอาไปให้ Wake Up Waste ขยะแบบไหนจะไปให้ทาง พี แอล เอ Plus
ครับผม
ค่ะ และนอกจากขยะที่มีการจัดการดีขึ้นแล้วเนี่ย ปริมาณขยะนี่พี่มีความรู้สึกเหมือนมันลดลงด้วยไหม หรือว่ามันยังเพิ่มขึ้นเหมือนเดิม
มี อ่า มี มีบางครั้งที่ ที่ลด บางครั้งที่เพิ่มครับผมก็แล้วแต่ว่าอาทิตย์
อืม
ผมมองว่าอาจจะเป็นอาทิตย์ก่อนหน้าเขาอั้นไม่ได้ไป ไม่ได้บริจาคหรือเปล่า
บริจาค
เพราะเรา เขาเก็บ เก็บไว้ อย่างเงี้ย พอ
ค่ะ
เหมือนว่าพอเต็มปุ๊บเขาก็มาบริจาค เพราะให้ผมเห็นบางคนคือมาเหมือนรอ
อืม
รอ รอให้เต็ม รอให้เต็มรอบเขาถึงจะมา
แล้วเขาถึงจะมาใช่
ครับผม
และที่สำคัญบาง บางอาทิตย์อาจจะมีจำนวนน้อย เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจุดในการรับขยะกำพร้าก็มีเพิ่มมากขึ้นเพราะเห็นว่าเดี๋ยวใน
ใช่ครับผม อ๋อใช่ครับผม ครับ
ใน ในอนาคตอันใกล้นี้เดือนมกราปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยค่ะ
ครับผม
ก็จะมีการเปิดจุดรับขยะกำพร้าเพิ่มมากขึ้นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทุกๆคนก็จะมีความสะดวกในการที่จัดการในเรื่องของแยกขยะ แล้วจะได้ไปทิ้งได้ในหลายๆที่ ไม่ต้องแบบ
ครับผม
เดินทางจากที่ไกลๆเพื่อจะมาทิ้งในจุดที่มีไม่กี่จุด
ครับ
ตอนนี้เริ่มกระจายไปทั่วแล้วเนาะ
เริ่มกระจายครับผม
มีนครปฐมด้วยนะ เท่าที่พี่ยุดูที่มหิดลศาลายานะคะ
โอ้ครับผม ครับ
แล้วก็เริ่มกระจายมากยิ่งขึ้น อยู่ส่วนใหญ่จะอยู่นอกตัวเมือง
อาครับผม
แต่ในตัวเมืองเนี่ยอาจจะด้วย ด้วยปัญหาในเรื่องของที่จอดหรืออะไรเงี้ยอาจจะมีที่เห็นชัดๆก็อย่างมีแค่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนที่จะมีค่ะ
ครับผม อาใช่ครับผม
โอ้ ก็ถือได้ว่าเป็นพัฒนาการของเราเนาะแล้วจำนวนรถล่ะคะที่เข้าร่วม
ครับผม จำนวน
หลักร้อยเป็นทุกครั้งเลยไหม
เกือบทุกครั้ง ค่าเฉลี่ยแล้วหลักร้อย หลักร้อยทุกครั้งครับผม
ค่ะ
สิบ
ครั้ง ครั้งที่ สิบสอง กับ สิบสาม นี่จำนวนรถ
นี่ เท่ากันเป๊ะครับผม
เท่ากันเลยเนาะ
เหมือน Copy Paste ครับผม <chuckles> ร้อยสามสิบสาม ร้อยสามสิบแปด คันเท่ากัน
ร้อยหนึ่งร้อยสามสิบแปด คัน ปริมาณเท่ากัน
ครับ
แต่จำนวนขยะไม่เท่ากัน
แต่มันใช่ครับผม
ค่ะ ครั้งที่ สิบสอง เยอะกว่า
เยอะกว่าครับผม
ใช่เพราะครั้งที่ สิบสอง รู้สึกว่าทางธพสเอา เอามาให้เราเยอะเหมือนกันเนาะแต่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้มีการเก็บสถิติ
ใช่ครับผม ครับๆ
ว่าเขาเอามาให้เท่าไหร่ แต่ครั้งนี้บังเอิญถามว่าแบบพี่ทั้งหมดนี้มันกี่กิโล พี่เขาเลยได้บอกได้บอกกับเราได้ว่าประมาณ สองพัน กว่ากิโล
ครับผม
แต่ว่าครั้งต่อไปอ่ะพี่เจ้าหน้าที่เขาบอกว่าเขาจะแยกให้ด้วยนะคะว่ามีกระดาษกี่กิโลเป็น้โฟมเท่าไหร่เพราะก่อนที่เขาเขาจะขึ้นเอาขึ้นรถเนี่ยเขาสามารถที่จะชั่งน้ำหนักได้อยู่แล้วอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะสามารถบอกได้แล้วว่าเป็นขวดแก้วเท่าไหร่เป็นเอ้ยโทษทีค่ะเป็นขวดพลาสติกเท่าไหร่
โอ ดีเลยครับผมอย่างงี้ ใช่ใช่ครับผม ครับผม
เพราะว่าอาจารย์มาช้าไงวันนั้นน่ะพอนี้ยังมีขวดบางส่วนที่อยู่บน
อ๋อ ที่อยู่บนรถอยู่แล้วใช่ครับผม
บนรถแล้วแล้วเราก็ต้องบอกว่าพี่ไปเอามาแล้วมาชั่งเพราะว่าที่มันค้างอยู่เนี่ยคือเงินที่เราจะต้องเอาเก็บเข้ากองทุนอาจารย์ก็หัวเราะก็คงคิดว่าแบบ ยุวดีงกมากเลย
ยุงง
<laughs> ไม่ได้ค่ะ เราต้องพยายามเก็บเงินเพื่อที่จะเป็นค่าใช้จ่ายเนาะ
ครับผม
ค่ะ นอกจาก เอ่อ จำนวนรถที่ขึ้นขึ้นลงลงแล้วแต่ เอ่อ ความ ความถี่ในการออกรับบริการ
ครับผม
เอ่อ บริจาคขยะ แล้วก็จำนวนปริมาณขยะแล้วเนี่ย ที่มันเปลี่ยนไปมากยิ่งขึ้นก็คือเรื่องพฤติกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เท่าที่น้องสนสัง- สังเกตดูค่ะ
พฤติกรรมของของชาวบ้านนะครับที่มาก็คือว่าจะเห็นได้ว่าคือพฤติกรรมต่างๆเอาตั้งแต่อย่างที่บอกการตั้งแต่การจัดเก็บจัดบางคนมาหลอดฝาขวด
ค่ะ อืม
ขวดและทุกอย่างแยกเป็นเซตแล้วก็สะอาดมากๆครับผมเขาเขาแล้วบางคนก็บอกนะครับว่าถุงถุงนี้อ่ารีไซเคิลได้นะเอาให้ถุงนี้เป็นขยะกำพร้านะอย่างเงี้ยเขาจะบอกเลยครับว่าขยะกำพร้ากี่ถุงงานนี้กี่ของที่ไปรีไซเคิลได้กี่ถุงครับผมซึ่ง
แยกเป็นเซตเลยเนาะ อืม อา ค่ะ อือ ใช่โอ้ มันก็เลยสะดวกกับเรา
สะดวกกับเราสะดวกมากๆครับผม
ค่ะ
ทำให้เราไม่ต้องมามาคัดแยกอีกทีครับผม
อืมโอ้โฮ แบบนี้ก็เห็นพัฒนาการในการที่ เอ่อ ประชาชนส่วนใหญ่ของเราเนี่ยได้มีความตระหนักในเรื่องของการเอ่อ
ครับผม
ปัญหาในเรื่องของสิ่งแวดล้อมโดยเฉพาะในเรื่องขยะมากยิ่งขึ้นอะนะคะ
ครับผม
ค่ะ ทีนี้พี่ยุอยากจะถามว่าขยะทั้งหมดทั้งมวลที่เราได้รับมาอยู่ประมาณ เอ่อ สามพัน กว่ากิโลกรัมเนี้ย เรานำส่งไปที่ไหนคะ วันนั้น ในวันเสาร์วันนั้นค่ะ
ก็นำส่งไปที่บริษัท เอ็ม สิบห้า เนี่ยแหละครับผมที่อำเภอพานทองนะครับผมซึ่งเป็น
ค่ะ ค่ะ เราเอาไปทำอะไรอะคะ
ซึ่งในไปที่โรงงานของ เอ็ม สิบห้า ตรงนี้นะครับก็จะเราจะนำตัวเนี้ยเขาจะนำตัวเนี้ยเอาไปตัด
อืม
ให้มันเล็กทำให้แห้งครับผม
ค่ะ
ซึ่งประมาณขยะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบ เซนนะครับผมซึ่ง
ค่ะ
ห้าถึงสิบ เซนเนี่ยเขาจะเป็น ready product แล้วพร้อมที่จะนำไปเผาแล้วครับผมซึ่งก็จะนำไปส่งโรงปูนหรือโรงไฟฟ้าต่อไปครับผมซึ่งจะไปเผาร่วมกับพวกถ่านหินหรือว่าถ่านทดแทนไปเลย
อืม อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ เป็นทดแทนกันไปค่ะ
ใช่ครับผม
ก็ถือว่าเป็นเชื้อเพลิงขยะเนาะ เราเรียกว่าเป็น อาร์ดีเอฟค่ะเขาเรียกว่าเป็นเชื้อเพลิงขยะ
อาร์ ดีเอฟครับผม
สามารถทดแทนพลังงานฟอสซิลได้ค่ะ
ครับผม
แล้วการที่เรา เอ่อ ส่งเสริมในเรื่องของการจัดการขยะเนี่ย อันเนี้ยมันมีส่วนช่วยในการที่ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการส่งเสริมนโยบายของรัฐบาลในเรื่องไหนอะคะ
เรื่อง บี ซี จี ครับผม
ค่ะมันช่วยยังไงอะ ข้อไหน ตัว บี ตัว ซี หรือตัว จี
ตัว ซี ครับผมเพราะว่าเป็น
ค่ะ
Circular ครับผมทุกอย่างเราเอามา
ค่ะ หมุนเวียนใช้ประโยชน์
หมุนเวียนใช้ใช้ประโยชน์ได้หมด
ค่ะ
ครับผม
ก็คืออะไรที่ใช้ประโยชน์ได้ก็เกิดทำให้เกิดกลไกในการนำเอาสิ่งที่ใช้ประโยชน์ได้เอามาใช้ประโยชน์ต่อไป
ใช่ครับผม
อันไหนที่ต้องการเอาไปกำจัดเราก็ได้เอากลับไปกำจัดตรงนั้นได้นะคะ
ครับผม คือทำให้มันอยู่ถูกที่ครับผมกำจัดก็กำจัดอย่างถูกวิธีครับผมจะได้ไม่ส่งอาจจะส่งผลบ้างแต่ว่าน้อยลงน้อยลงมากๆอย่างนี้ครับผม
ค่ะ อืม ค่ะ ก็สุดท้ายมาแล้วเนี่ยขยะมันก็จะเหลือเพียงแค่จำนวนน้อยนิดที่เราจะไปกำจัด
ครับผม
ก็ไม่น่าเชื่อเนาะก็ยังพูดคุยกันเลยวันนั้นว่าแบบเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าขยะที่เราคิดว่าเป็นขยะเนี่ยจริงๆมันก็คือทองคำนี่เองเพราะบางส่วนเนี่ยก็สามารถเอาไปขายได้
ครับ ครับผม
อย่างเช่นขวดน้ำเงี้ย ขวดพลาสติกก็สามารถเอาไปขายได้
ครับผม
ไอ้ตัวที่ขายไม่ได้คือสลากของมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ขยะหรอก มันก็กลายเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าทรัพยากรที่สามารถเอาไปหมุนเวียนใช้ประโยชน์ได้อะนะคะ
ครับผม
ที่พูดมาตอน เอ่อ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเป็นเรื่องพัฒนาการแล้วก็เปรียบเทียบกันว่าครั้งที่หนึ่งจนถึงครั้งที่สิบสามของเราเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงบ้างนะคะ
ครับผม
ทีนี้พี่ยุอยากจะทราบแล้วว่าในส่วนของน้องสนนะคะ สิบสาม ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยพฤติกรรมของสนเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะ
เอ่อ ผมมองว่ามันเป็นกิจวัตรมากกว่าครับ มันเริ่มเป็นกิจวัตรประจำวันไปแล้วครับผมมันเริ่มไม่
ค่ะ
ไม่เปลี่ยน คือว่าเหมือนเรารู้เซตแล้วว่า เอ่อ พอกินแล้วปุ๊บต้องทำยังไง เอาไปเก็บตรงไหน
อืมอืมถูก
แล้วก็พอถึงก่อน ก่อนถึงกิจกรรมที่เราจะทำกัน ผมต้องทำอะไรบ้าง ต้องมาเช็คขยะ
นะ
ขนขยะลงไปตอนไหนอะไรยังไงอย่างนี้ครับผมกิจวัตรครับผม
ค่ะกลายเป็นกิจวัตรไปละ เหมือนกับต้องรู้ละ อ้าว วัน สมมุติว่าวันนี้วันศุกร์ละ พรุ่งนี้วันเสาร์
อ่า ครับผม
สนต้องทำอะไรบ้างอ่ะ
ครับผม ก็คือว่าผมต้องเกณฑ์คนนะครับ เพื่อจะ <chuckles> เพื่อจะขนไอ้ขยะทั้งหมดของเรา ของ ของกรมความร่วมมือเนี่ย
ค่ะ
ไปใส่ในรถตู้ของกรมเพื่อที่จะนำไป
อืม
อ่าขึ้นเข้าร่วมกิจกรรมในวัน
เข้าร่วมกิจกรรม
ในวันเสาร์ครับผมก็จะเป็นอย่างนี้ทุก
ค่ะ
ทุกครั้ง สิบสาม ครั้งที่ผ่านมาครับผม
ค่ะ รวมทั้งครั้งที่ สิบสี่ สิบสี่ นี้เราจะจัดเมื่อไหร่นะคะ
ครั้งที่ สิบสี่ นี้ยังไม่ทราบวันที่แน่นอน แต่ว่าเดือนมกราคมแน่นอนครับผม
ค่ะมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ครับผม
นะคะ ก็หลังจากปีใหม่หยุดกันยาวๆ ก็ เขา <laughs> เรียกว่าบริโภคอะไรต่างๆนานาเสร็จแล้วเนี่ย
มาด้วย
ส่วนใหญ่เราจะชอบซื้อของมาทานที่บ้านเนาะอาจจะเป็น
ครับผม
เอ่อ เดลิเวอรี่ อะไรต่างๆนานา ก็จัดการล้างแล้วก็ทำความสะอาด อย่าให้มันเกิดกลิ่นเหม็น แล้วก็จะได้แยกขยะให้มันถูกต้อง
ครับ
แล้วก็มาเจอกันในช่วงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
ครับผม
ส่วนพี่ยุเนี่ยพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปก็คือก็จริงๆเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็คือเวลาซื้อชอบทานขนม อะไรที่เป็นขนมที่เป็นถุงพลาสติกก็พอรับประทานเสร็จแล้วก็เอ่อเอาไปแยกถุง
ครับผม ครับผมพี่ยุพี่ยุทานนิดเดียว
แยกทิ้ง
แต่ที่เหลือก็ให้น้อง
<laughs> ใช่ เขาบอกว่าบางทีเราจะแบบเออส่วนพี่ว่าอันนี้ส่วนน่าจะชอบมากกว่าอะไรอย่างงี้ค่ะ
ๆ ครับผม <laughs>
ก็จะได้เป็นการเขาเรียกว่าแบ่ง แบ่งไขมันให้กันและกันหรือเปล่า
แบ่งไขมันกัน ขอบคุณครับพี่
<laughs> ค่ะ ก็ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเราจนกระทั่งแรกๆก็เริ่มรู้สึกอึดอัดแต่ปัจจุบันนี้ก็รู้สึกถึงความเคยชินว่าเราเนี่ยได้มีการเอ่อเริ่มรู้ว่าเอ้ยการแยกขยะต้องทำอะไรยังไง
<laughs> ครับผม
แล้วก็อันไหนที่เราควรจะทิ้ง อันไหนที่เราควรจะเก็บเพื่อที่จะนำเป็นขยะกำพร้านะคะ แล้วก็พอถึงใกล้วันที่จะเอ่อมีกิจกรรมเนี่ยก็จะเริ่มมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราขาดไม่ได้นะ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราขาดแล้วเราจะเสียสถิติในการที่เราแบบเก็บสะสมแต้มมาตลอดเวลา
ใช่ครับผม
เพราะฉะนั้นครั้งที่ สิบสี่ เนี่ยเจอกันแน่นอนนะคะ เจอกันนะน้องสน
ครับผม เจอกันแน่นอนครับผมเจอกันแน่นอนครับ
แน่นอนค่ะ แล้วก็เจอกันนะคะทุกๆท่านที่ศูนย์ เอ่อ เขาเรียกว่าจุดรวมพล
จุดรวมพล
ทิศใต้
ครับผม
ค่ะ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรตินะคะ
ครับผมใช่ครับ
ตรงทิศใต้ก็คือขับตรงเข้าไปเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ ก็สุดทางเลย แล้วก็ เอ่อเลี้ยวขวาเข้าไปก็จะเจอ
เลี้ยวขวา ครับผม
เอ่อ จิตอาสา TICA เรากระโดดย่องแย่ง แล้วก็เรียกรถให้มาจอด แล้วก็
ขนของขึ้น
ขน ขนขนรถขึ้นเอ้ยขนขยะขึ้นรถ
ขึ้นเอ้ยขนของขนขยะขึ้นไม่ใช่ขนรถครับ <chuckles>
ค่ะแล้วก็บางทีเราก็อาจจะเป็นต้องมีกิโลอะไรไปชั่งน้ำหนักขวดพลาสติกอะไรต่างนานาด้วยนะคะค่ะโอ้วันนี้ก็ต้องขอบคุณสนมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยกับเราแล้วก็รวมทั้งทำให้เห็นภาพว่าจิตอาสาของ
อ่าครับผม ครับ ครับผม
TICA เราเนี่ยมีความพอได้มีการรวมตัวกันทำงานแล้วเนี่ย มันเหมือนมดงานเนาะ
ครับผม
ค่ะพอทุกคนมาร่วมแรงร่วมใจกันเนี่ยก็ทำให้กิจกรรมในวันนั้นเนี่ยแบบ สนุกสนานกันมากเลยคนที่ไม่ค่อยเอ่อเขาเรียกว่าอยู่ที่กรมบางทีอาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเมื่อวันเสาร์วันนั้นก็แบบโอ้โห
ครับ เจอกันได้เจอกันครับผม
สนุกสนานกันมากเลยอะแล้วก็
ครับ
ก็คิดว่าเราก็คงจะต้องมีกิจกรรมในลักษณะแบบนี้ต่อต่อไปเรื่อยๆ
ครับผม
ครั้งต่อไปในจิตอาสาเนี่ยจะเป็นเมื่อไหร่ ก็ติดตาม
ติดตามได้ครับผม
ค่ะแต่ครั้งที่สิบสี่เจอเราสองคนแน่นอนใช่ไหม
แน่นอนครับผม
แน่นอนค่ะขออนุญาตเป็นคำถามสุดท้ายนะคะสนค่ะ
ครับผม
ในการจัดขยะกำพร้าครั้งที่สิบสามครั้งนี้ค่ะน้องสนอยากขอบคุณใครบ้างคะ
ครับผมก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีของเรานะครับผม
ค่ะ
ที่ให้การสนับสนุนทุกครั้งนะครับผมท่านมาทุกครั้งนะครับผมครับแล้วก็ท่านท่านรองอธิบดีนะครับผมนางอรุณีไฮมครับผมครั้งนี้ก็ได้มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยแล้วก็
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
พี่น้องชาวไทก้าจิตอาสาของเราทุกท่านครับผมที่มา
อืม
ทางธปสที่อำนวยสถานที่และพร้อมกับขยะสองตันครับผม
<laughs> ใช่
บริษัท ไปรษณีย์ไทยนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็กล
ก็มามาขยะพร้อมกับซาเล้ง
ซาเล้งครับผม
ซาเล้งน่ารักมากค่ะ
ซึ่งเป็นกิมมิคของเขาไปแล้วถ้าเห็นถ้าเห็นซาเล้งนี่มา
ใช่ อ่าคือไปรษณีย์แน่นอนค่ะ
ไปรษณีย์ไทย ครับผม
นอกจากนี้ก็คือ
มีกลกลตครับผมซึ่งที่มามาเกือบทุกครั้งนะครับผมในช่วงหลังมา
ค่ะกลต ค่ะ
มาตลอดครับผม
มาพร้อมกับถุงสีนวลๆที่จะเป็นสัญลักษณ์ของเขาอยู่แล้วค่ะ
สีนวลๆใช่ครับผม ครับผม แล้วก็ประชาชนทุกท่านนะครับผมที่มาร่วมงานในวันนั้นทั้งร้อย
แล้วก็
ร้อยกว่าคันนะครับร้อยสามสิบแปดคันครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก็จิตอาสา TICA นี่คือเป็นส่วนสำคัญมากเลยเนาะวันนั้นมากันอย่างล้นหลามเยอะมากก็ทำให้เราอบอุ่น
ครับผม ครับผม
แล้วก็ช่วยกันทำกิจกรรมสะพานมนุษย์ของเรานี่แบบยาวมากเลยจนกระทั่งบอกว่าโอ้แทบที่จะหันปุ๊บก็ส่งต่อต่อต่อกันไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
สะพานมนุษย์ คือ
ค่ะ
แทบจะไม่เหนื่อยเหนื่อยน้อยมากครับผมแค่ยกยื่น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 ต่อขึ้นไป
ใช่ใช่โดยปกติเนี่ยประมาณสิบโมงนี่เหงื่อเราจะโซมละ
เหงื่อไหลครับผม
แต่พอมาเสาร์ที่แล้วนี้รู้สึกตัวเองชิลมากกับการ
อยู่แบบสบายๆครับผม
<laughs> ใช่ค่ะ
ชิวๆไม่เหนื่อย
ค่ะก็หวังว่าครั้งที่สิบสี่เราคงจะได้เจอกันนะคะใครที่ยังไม่เคยมาร่วมกิจกรรมเลยก็ยินดีนะคะครั้งที่สิบสี่มาเจอกันที่ทิศใต้จุดรวมพลนะคะค่ะ
ครับผม
วันนี้ค่ะเวลาของ TICA พัฒนาทั่วโลกค่ะเวลาของเราคงต้องหมดลงแล้วค่ะติดตามรับชมรายการของเราได้สามช่องทางนะคะช่องทางที่หนึ่งคือทางสถานีวิทยุสราญรม เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า กิโลเฮิรตซ์ค่ะเราออกอากาศทุกๆวันจันทร์ค่ะเวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะช่องทางที่สองทางไหนคะ
ในทาง Facebook Page นะครับผม TICA Corporation และสารา รมเรดิโอครับผม
ค่ะส่วนช่องทางที่สามค่ะสามารถรับฟังได้ทางพอดแคสต์ค่ะไม่ว่าจะเป็น Google Podcast Spotify Podcast หรือว่าจะเป็น Apple Podcast ค่ะเพียงแค่ทุกๆท่านค่ะค้นหาสถานีที่ชื่อว่า TICA พัฒนาทั่วโลกก็คือชื่อเดียวกับรายการของเราอะนะคะก็สามารถรับฟังเราได้ทุกตอนเลยค่ะรวมทั้งตอนที่เรากำลังพูดคุยกันนี้ด้วยเหมือนกันนะคะ
ครับผม ครับผม
ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณน้องสนมากๆเลยที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยกับทางรายการนะคะแล้วก็ครั้งที่
ครับผมขอบคุณพี่ยุครับ
สิบสี่ เราเจอกันแน่นอน
แน่นอนครับผม
นะคะค่ะสำหรับวันนี้ค่ะดิฉันยุวดีเมฆศิริวิทย์ค่ะ
ผมอัครวนาอุราครับ
ค่ะเราสองคนต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ